สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฮะไปไหนมา
สวัสดีก่อน
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดี อ่าสวัสดี
สวัสดีครับทางโน้น
ไปไหนมา
ไปวัดมาครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ออกจากวัดเมื่อกี้มาเนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยกี่คนมันมากี่คน
สี่คนครับ
เหรอ
เข้าในป่าช้าด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ มันเป็นนักเลงเหรอนะพังโต๊ะเลยเหรอ
โอ้ขุดกันใหญ่เลย
อุ้ยไม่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 ได้ไม่ได้เราก็เป็นคนนะ อย่าไปยอมมันดิ
ไม่ยอมไม่ได้ มันหายตัวได้ด้วย
อะไรนะ โอ้โหย
ขนาดนิมนต์พระแล้วนะ
ผู้หญิงที่ไหนเนี่ย
ยังไม่กลัวเลย
โอ้ย เฮ้ยไม่ได้ สวยไหมสวยไหม
ไม่สวยแต่เสียว เสียวทั้งวันเลยท่านผู้ชมครับ
อ้าวทำไมวะ
วัดนี้นะไปตอนกลางคืนนี่น่ากลัว
เฮ้ย เราเป็นคนดีนะ โธ่ใครๆก็ต้องรักเราสิ
ไม่รักหรอกรับรองมันไม่รักแน่ ถ้ารักแล้วไม่หลอกเราหรอก
อะไรวะ
โอ้โหมาตั้งสี่
ฮะ
มาตั้งสี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สี่ตัวท่านผู้ชม
สวยอุ้ย
เฮ้ยห่มผ้าขาวมาทั้งสี่ตัวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เอ้ยดีดีนั่งบานาน่าโบ๊ทเนี่ยเวลาคลื่นแรงๆนะมันจะวุบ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 นะ
นั่ง
มันยังไม่ต้องกลัวด้วยเนี่ยผมไม่มีอย่างเงี้ยสไลด์สวยเลย
โอ้โห ว่าก่อนมานะลมมันแรงเลยนะ
จริงเหรอ
ลมมาแรงครับ หัวนี่กระจายเลย
<laughs> บ้าไปแล้วไปทะเลจะไปสั่งส้มตำทำไมส้มตำกินในกรุงเทพก็ได้
โอ้ยในวัดก็มีขาย
อุ้ยไม่ได้เรา
ไอ้ที่ไอ้ที่ขุดดินนะท่านผู้ชมครับ
นั่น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 
กะว่าจะฝังเลยนะเนี่ย
นั่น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 
กลางคืนเอาไม่อยู่
มันต้องกินกุ้งกินปูกินหอยที่ไปทะเลไปกินส้มตำไม่ได้
นี่ขนาดน้ำมนต์ไปกินเลยนะ
นั่นเอาอีกแล้ว
ยังเอาไม่อยู่เลย
ข้าวไม่ต้องห่อไป เฮ้
ไม่ได้น้ำมนต์ต้องใส่กระบอกไป
ย บ้าไปแล้ว
ห่อไปกระดาษก็เปียก
มึงบ้าไปแล้ว
ไม่บ้าจะไปอยู่กับพี่
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องปฏิเสธ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไม่ไปวัดไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปไปไม่ได้เดี๋ยวผีหลอก
เอาอีกแล้ว ไม่ไปอีกแล้ว
ไม่ไป ไปไม่ได้เดี๋ยวผีหลอก
ใคร
พี่ผมกลัวผี
ขายโรตีเหรอ
เฮ้ย
มึงไม่ใช่แขกไปขายโรตีไม่มีใครซื้อหรอก
โอ้ยผีแขกไม่มีหรอกผีแขกอ่ะมีแต่ผีไทยทั้งนั้นเลยน้ำเหลืองไหลโอ้ย
ฮะ
โอ้
เป็นไร
มาสี่คน
เฮ้ย
อืม
ใครวะ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยมันช่างกล้านะ
อืม
ขโมยเงินพระเหรอ
โอ้ยพระมันยังไม่กลัวเลยนี่ดูแล้วกันนะนิมนต์มาตั้งสี่องค์อะท่าน
โอ้ยคนทุกวันนี้มันใจบาปนะไม่ดีเลยนั่นน่ะ เออ
ไม่รู้เราบาปหรือแกบาปก็ไม่รู้
อะไรเนี่ยฮะ อย่างนี้นี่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 
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซื้อซื้อหวยนะซื้อหวยนะงวดนี้นะห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งไม่สวยเท่ากับสี่แปด
ฮะ
อัลบั้มคอบอกแข็งขายได้สี่สิบแปดแผ่นท่านผู้ชม
เฮ้ยเอาไปไหนแล้วอันเนี้ย
เอาไปฝังในวัด
ขาย โอ้
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย โดนเด็กด่าเหรอเด็กที่ไหนมันกล้าด่าขนาดนั้นอ่ะมันนึกว่าผีอะดิ
โอ้โห เด็กที่ไหนห่มผ้าเหลืองสงสัยจะเป็นเณรนะครับเอาไปเอาไปล่อนนี่เป็นจานเลยนะเอาไปล่อนล่อนแบบล่อนเล่นได้เลย
เฮ้ย โอ้ผมละเหนื่อยกับคุณเลยคุณจะให้เด็กด่าได้ยังไงมันไม่ใช่
ท่านผู้ชมครับ พอแค่นี้เถอะ
เฮ้ย
ขืนคุยกับมันเดี๋ยวบ้า
อะไรวะ ฮะ
ไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อกระชอน ดอทคอม
อยากรู้ว่าจะบ้ากันแค่ไหน
เหรอ
ไปพบกับเราได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อน ดอทคอม ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงบ้า
บ้าไปแล้ว
มึงบ้าเนี่ย